สวัสดีค่ะ แผนรักลวงใจตอนที่ 39-44 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลที่หน้าอ่ะครับ เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างเข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย เอาใจ ใช่ ฉันหมายถึงคุณรู้วิธีที่จะทำให้ผู้หญิงหัวเราะได้ ไม่เพียงแค่รู้วิธีเอาใจผู้หญิง แต่ยังสามารถทำตัวเป็นธรรมชาติในเวลาแบบนี้ได้อีก แล้วตอนนี้เธอถูกฉันขโมยหัวใจไปแล้วหรือยังล่ะ นี่ ฉันขอตัวไปพักผ่อนในห้องก่อนนะ คนบ้าอะไรหน้าด้านและไร้ยางอายที่สุด ฉันต้องไปทำงานแล้ว เสี่ยวเปาไม่เป็นไรนะ บาย อิจฉา อิจฉา ลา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  หืม ลูกต้องการจะไปวางยาใคร วางยาบ้านพ่อน่ะสิ ดูเหมือนว่าอาการของเสี่ยวเปาจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองสินะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร เธอจะมาอยู่ที่นี่กับเสี่ยวเปา ในอนาคตของเธอจะมาเป็นแม่ของเสี่ยวเปา คุณชอบเธองั้นเหรอ บอกผมมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น หัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้น เมื่อคุณได้เจอเธอหรือเปล่า คุณต้องการที่จะเข้าไปใกล้ๆเธอ และกลืนกินเธอใช่ไหม ใช่แล้ว ก่อนหน้านี้คุณได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ที่ไม่ระบุเพศ แต่ตอนนี้คุณได้เลื่อนไปสู่ขั้นต่อไปแล้ว ผมขอแสดงความยินดีด้วย แล้วเราจะเริ่มงานแต่งเมื่อไหร่ล่ะ กำลังพยายามอยู่ ไม่คิดเลยว่าจะมีผู้หญิงที่ไม่หลงเสน่ห์สุภาพบุรุษอย่างคุณน่าแปลกใจจริงๆ ดังนั้นแล้วคุณต้องการพบผมในวันนี้ก็เพื่ออยากได้ประสบการณ์การจีบหญิงจากผมเพิ่มขึ้นงั้นสินะ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องถามคุณ ที่ผมเรียกคุณมาก็เพราะอยากรู้การปรากฏตัวของเธอจะส่งผลกระทบอะไรกับเสี่ยวเปาหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีเลยล่ะ ในอนาคตอันใกล้เธอจะต้องเป็นคนที่สำคัญมาก แต่ความสำคัญระหว่างพวกคุณทั้งสอง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าอยู่ดี สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณก็คงจะแย่มากๆ บางทีตอนนี้คุณคงจะอิจฉาเสี่ยวเปาอยู่ก็ได้ ยังมีคนที่มาไม่ถึงอีก ถึงแม้ว่าเวลาถ่ายจะใกล้เริ่มแล้ว หรือเพราะว่าตัวเองมีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ก็เลยคิดจะมาตอนไหนก็ได้ จะเป็นอะไรได้อีกล่ะ ถ้าไม่ใช่แบบนั้น เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสายอยู่แบบนี้หรอก ทุกคนได้โปรดเห็นแก่หน้าฉันอย่าพูดเรื่องนี้อีกเลยนะ คุณหนิง คุณไม่จำเป็นต้องออกหน้าปกป้องเธอขนาดนั้นก็ได้ เธอเคยช่วยอะไรคุณไว้งั้นเหรอ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทีเดียวนะ ฮึบ บุคลิกและลักษณะของเธอดีจริงๆ เธอทำแต่เรื่องน่ารังเกียจไว้ตั้งมากมาย ถ้าเป็นฉัน ฉันคงตบสั่งสอนไปแล้ว ฉันทำอะไรน่ารังเกียจงั้นเหรอ เธอได้รับบทเมืองฉากเกอร์นี่ได้มายังไง เธอไม่ละอายใจตัวเองบ้างเลยงั้นเหรอ ทั้งคู่หยุดเถียงกันได้แล้ว ตอนนี้มันได้เวลาถ่ายทำกันแล้ว อย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากกว่านี้เลยนะ คุณหนิงพูดเหมือนจะบอกเป็นในๆเลยนะ ว่าฉันเป็นคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเพื่อให้ได้บทนี้มา น้องสาวหนิง ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่อแบบนั้นเลยนะ หนิงซี เธอจะมากเกินไปแล้ว ใช่แล้วหนิงซี คุณหนิงเขาคอยปกป้องเธอมาตลอด โอ้ ถ้างั้นฉันก็คงต้องขอบคุณคุณหนิงจริงๆ ที่คอยปกป้องความจริงเพื่อฉันถึงขนาดนี้ เรากำลังพูดถึงข่าวบนอินเทอร์เน็ตว่ามันไม่ถูกต้อง น้องสาวหนิงไม่ได้เป็นเหมือนกับที่คนอื่นเขาพูดกัน โอ้ มันเป็นอย่างนั้นเองสินะ บางทีเมื่อคืนฉันคงนอนไม่พอจริงๆ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ฉันควรจะเชื่อคำพูดของคุณหนิงซะตั้งแต่ตอนแรก คนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างคุณหนิงจะพูดล้อเล่นได้ยังไงกันล่ะจริงไหม นั่นแน่นอน ฉันขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะ ห้องแต่งตัว เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในวงการบันเทิงของเราหรอกเหรอ อะไรกัน แม้แต่ห้องแต่งตัวก็ยังไม่มีที่ว่างให้เธอ ฉันไม่คิดเลยว่าผู้หญิงเร็วๆคนนี้จะมาแย่งบทบาทไปจากฉัน หนิงซีทำแบบนี้หมายความว่ายังไง เธอไม่เห็นหัวฉันงั้นเหรอ หนิงซีเธอใส่หูฟังอยู่เธอไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณพูดหรอก เธอแต่งหน้าภาษาอะไร แต่งให้ฉันใหม่ซะ คุณไม่พอใจอะไรตรงไหนงั้นเหรอ ตรงไหนก็ไม่พอใจทั้งนั้น ฮุบ อะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ฉันไปหาแต่งหน้าเองซะดีกว่า หนิงซีได้เวลาเธอแล้ว ค่ะ พี่เอมี่ ฉันขอใช้เครื่องแต่งหน้าของตัวเองได้ไหม คือผิวของฉันมันแพ้ง่ายนะคะ พวกเราต้องใช้ใบหน้าในการหาเลี้ยงชีพ นี่คือ หวังว่าพี่จะช่วยฉันได้นะคะ โอ้ งั้นก็โอเค ถ้าผู้กำกับกลัวเขามาถาม เธอต้องรับผิดชอบคนเดียวนะ เอาล่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ หนิงเสวียลั่ว เธอรู้ว่าฉันแพ้โลหะ ถึงฉันจะยังไม่ได้เช็คดู แต่ฉันก็มั่นใจได้เลยว่ามันต้องมีอยู่ในเครื่องสำอางนั้นแน่ๆ พี่ใหญ่ เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ค่อยชัด พี่ช่วยพูดอีกรอบได้ไหม นายไม่ต้องการ ผมจะไม่ต้องการได้ยังไงล่ะ ในที่สุดพี่ก็ได้อนุญาตให้ผมมีวันหยุดกับเขาสักที แล้วนั่นพี่จะไปไหน พี่จะไปที่กองถ่ายภาพยนตร์งั้นเหรอ ใช่ ทั้งสองคนจะไปกันที่นั่น แล้วมันทำไมล่ะ งั้นผมขอไปด้วยได้ไหม พวกเขากล้าออกไปโดยไม่มีฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ พี่ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันนะ พระสนมเต๋อเฟย ท่านจะไม่ไปไล่ลำต่อหน้าฮ่องเต้สักหน่อยหรือ โอ้ ข้าเกือบลืมไปว่าท่านเพิ่งจะเข้ามาใหม่ เพราะงั้นเพียงแค่ใช้รอยยิ้มของท่าน ฮ่องเต้ก็ทรงพึงพอใจแล้วกระมัง ลมฝนสาดในค่ำคืนมืดมิด เสียงรอบทิศประหนึ่งคลื่นทะเล การเต้นรำที่แฝงไปด้วยความอบอุ่นลึกล้ำ ยังครุ่นคิดคำนึงคิดอยากปกป้องแว่นแคว้น เป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมเธอถึงทำได้ดีขนาดนี้ เธอเคยเรียนเต้นมาก่อนงั้นเหรอ น่าประหลาดใจจริงๆ โอ้ ไม่นะ หัวใจฉันเหมือนจะถูกตกซะแล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ยอดเยี่ยม เป็นการเต้นรำที่สวยงามมาก ใกล้รุ่งสางนอนฟังเสียงลมฝน ม้าศึกเยื้องย่างผ่านธารน้ำแข็งเข้ามาในความฝัน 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 ว้าว พี่สะใภ้สุดยอดมาก แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาแล้วสิ ครับ ดีมากหนิงซีเธอนี่เหมือนกับมืออาชีพมากเลยนะ เป็นการแสดงที่ดึงเอาความรู้สึกของบทตัวละครออกมาได้อย่างไม่มีที่ติเลย ชิงชิง เธอก็แสดงได้เยี่ยมเหมือนกัน ดีบ้าดีบออะไร ฉันแค่ต้องการกำจัดหนิงซีให้ได้ก็เท่านั้น ฉันเคยบอกไปแล้วว่าหนิงซีเธอมีความสามารถมาก ทุกคนพักก่อนแล้วค่อยไปเตรียมตัวสำหรับฉากต่อไปหนิงซีผู้จัดการเขาให้เธอไปที่หน้าห้องน้ำด่วน ค่ะ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้าเธอถึงไม่เป็นอะไรเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันใส่ผงโลหะลงไปในเครื่องสำอางนั่นไปแล้วนะ เว้นซะแต่เธอไม่ได้ใช้มัน เธอไม่ได้เตรียมแผนสำรองไว้ในเสื้อผ้าของเธอหรือไง ไร้ประโยชน์ ฉันไม่ทันได้คิดเลยจริงๆ ครั้งต่อไปฉันจะไม่ทำพลาดเป็นอีกครั้งที่สอง บ้าเอ้ย หนิงซี เธอคิดว่าเธอมีความสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้งั้นเหรอ งั้นก็มาดูกันว่าเธอจะรักษาสไตล์การเล่นแบบนี้ได้นานอีกแค่ไหน ฮะ อะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผนรักลวงใจตอนที่ 39-34 ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ